เรื่องของมาตรฐานคุณภาพของหมอยาไทยนะครับโดยเฉพาะเครื่องดื่มมอตัวนี้ครับ เราก็ได้รับ มาตรฐานเป็น GHP Codex และก็ HACCP ซึ่งสามารถส่งไปได้ทั่วโลกนะครับแล้วยังได้รับฮาลาลไปแล้วเรียบร้อย
กิจกรรมการพัฒนาผลิตภัณฑ์สมุนไพรเชิงพื้นที่เพื่อสุขภาพและความงาม ภายใต้โครงการยกระดับธุรกิจ SME ด้วยการประยุกต์ใช้โมเดลเศรษฐกิจ BCG ประจำปีงบประมาณพุทธศักราช 2568 โดยศูนย์ส่งเสริมอุตสาหกรรมภาคที่ 5 กรมส่งเสริมอุตสาหกรรม ได้ดำเนินงานโดยผู้เชี่ยวชาญที่มีความรู้ ความเชี่ยวชาญ และประสบการณ์ที่หลากหลาย มาให้คำแนะนำเชิงลึก ไม่ว่าจะเป็นด้านเทคโนโลยีเคมีชีวภาพ ในการสังเคราะห์สารสำคัญจากสมุนไพร มาใช้ในการพัฒนาผลิตภัณฑ์ และพัฒนาผลิตภัณฑ์ต้นแบบ สู่การผลิตเชิงพาณิชย์ โดยผู้เชี่ยวชาญได้ดำเนินการสำรวจศักยภาพของสมุนไพรในพื้นที่ และศึกษาผลงานวิจัย จากประกาศกระทรวงสาธารณสุขที่เกี่ยวข้อง และจัดทำแผนการให้คำแนะนำรายผลิตภัณฑ์เชิงลึกพร้อมทั้งทำการทดลองวิจัย โดยการใช้เทคโนโลยีเคมีชีวภาพ มาเป็นส่วนร่วมในการพัฒนาผลิตภัณฑ์ให้เหมาะสมกับกิจการ และความต้องการของตลาด
มะระที่เราปลูกครับมั่นใจว่าปลอดสารพิษจริงๆครับ นี่ครับ เด็ดตอนนี้เลยแล้วก็สามารถที่จะเอาออกมาแล้วกินตอนนี้ได้ บริษัทหมอยาไทยก่อตั้งเมื่อปี 2549 ครับ แล้วเมื่อปี 2553 เราก็เริ่มพัฒนามะระขี้นก สายพันธุ์หมอยาไทยขึ้น 10 กว่าปีสุดท้ายก็พบว่ามะระขี้นกคือมีกลไกพิเศษที่ดีกว่ายาแผนปัจจุบันจนทำให้เป็นที่มาของการพัฒนาผลิตภัณฑ์ของมะระขี้นกออกมาในหลากหลายรูปแบบ Product Hero ของบริษัทหมอยาไทยก็จะเป็นตัว ยาลดน้ำตาลในเลือดช่วยรักษาเบาหวานนะครับที่เราพัฒนาแล้วทีนี้ เราก็พัฒนามาอีกเป็นตัวหนึ่งคือ เบาหวานเนี่ยไม่ต้องรอให้ป่วยเราก็ได้เอามาทำเป็นเครื่องดื่มซึ่งเป็นน้ำผักผลไม้ กลุ่มที่เป็นความเสี่ยงเบาหวานความดันที่ไม่อยากป่วยครับถ้าไม่อยากป่วยให้ทานตัวนี้ครับเพราะว่าเรามีผลพิสูจน์หลายๆเคสหลายๆกรณีแล้วครับว่าเมื่อดื่มตัวนี้แล้วความดันก็จะลดลงเบาหวาน ระดับน้ำตาลในเลือดก็จะลดลงได้เช่นกันนะครับจากกลุ่มเสี่ยงก็กลับมาเป็นอยู่ในระดับปกติได้นะครับและอีกกลุ่มหนึ่งที่เป็น focus group ก็คือ กลุ่มของทุกเพศทุกวัยนะครับไม่ว่าเป็นเด็กหรือผู้ใหญ่ที่ไม่ทานผักโดยเฉพาะผักขมครับ phytochemical ที่เราใส่ให้เข้าไปทั้งมีตัวยาหลักยารองยาช่วยยาเสริมที่จากผักต่างๆเนี่ยครับมันเพียงพอที่จะทำให้ท่านได้รับ phytochemical ที่ดีในแต่ละวันทำให้ร่างกายกลับเข้าสู่ภาวะสมดุลโครงการนี้นะครับผู้เชี่ยวชาญได้มาแนะนำของเราใน2ส่วนครับส่วนแรกก็คือพัฒนาผลิตภัณฑ์ให้ดีขึ้นนะครับ โดยทำให้อนุภาคเป็นนาโนเทคโนโลยีทำให้ผลิตภัณฑ์อนุภาคมันลดลงดูดซึมได้ดีขึ้นนะครับแล้วก็ยังเอาไปพิสูจน์ในห้องแลบว่าอนุภาคมันเล็กลงแล้วก็ช่วยให้ ผลิตภัณฑ์ของเราดีขึ้นได้จริงๆนะครับ ส่วนที่2นะครับก็คือเรื่องของกรรมวิธีการผลิตกระบวนการผลิตนะครับ จากคำแนะนำเนี่ยมันทำให้เราสามารถที่จะลดขั้นตอนต่างๆเหล่านี้นะครับ ให้มัน smooth ขึ้นแล้วก็โดยที่มั่นใจว่าคุณภาพการควบคุมเชื้อยังอยู่ในระดับที่ดีและก็ปลอดภัยได้เหมือนเดิมครับ
เราได้คัดสรรสมุนไพรมะระขี้นกก่อนเข้าสู่ผลิตภัณฑ์ มีการพัฒนาและคัดเลือกสารสำคัญในมะระขี้นกอย่างแม่นยำ ยืนยันประสิทธิภาพในระดับห้องปฏิบัติการก่อนนำมาผลิตต้นแบบเชิงพาณิชย์ เพื่อเข้าสู่ตลาด มีการทดสอบความพึงพอใจของผู้บริโภค และปัจจุบันได้พัฒนาจนเข้าสู่ตลาดสุขภาพได้จริงค่ะ
เราเตรียมความพร้อมที่จะ แจ้งปรับปรุงกระบวนการการผลิตของเราให้กับ auditor นะครับตามมาตรฐาน GHP Codex และก็ HACCP นะครับ ให้การผลิตของเราที่บอกว่าอนุภาคนาโนที่ดีขึ้นกว่าเดิมเพิ่มการดูดซึม แล้วอีกเรื่องหนึ่งก็คือกระบวนการผลิต ที่ช่วยทำให้ควบคุมเรื่องของเชื้อได้ดีขึ้น โดยที่ลดระยะเวลา การผลิตให้สั้นลงให้ดีขึ้นกว่าเดิมครับ BCG โมเดลของเราก็คือเราได้นำ วัตถุดิบจากมะระขี้นกสายพันธุ์หมอยาไทย ซึ่งเราได้ทำ Contract Farming กับกลุ่มเกษตรกรผู้ปลูกนะครับ โดยกระบวนการผลิตของเราปราศจาก waste ครับ เพราะว่า waste ที่ได้เราสามารถที่จะไปใส่เป็นปุ๋ยในทุ่งนาหรือว่าในสวนได้ต่อไปครับ เราได้รับผลลัพธ์อยู่ 3 ข้อครับ ข้อที่ 1 ก็คือผลิตภัณฑ์มีคุณภาพมากขึ้นนะครับ จากอนุภาคธรรมดากลายเป็นอนุภาคนาโน ซึ่งได้รับการพิสูจน์และยืนยันจากห้องปฏิบัติการแล้วนะครับ เรื่องที่ 2 ก็คือเรื่องของการลดต้นทุนครับ โดยทำให้เรายังมีความมั่นใจเรื่องของการปราศจากเชื้อได้ดียิ่งขึ้นนะครับ แล้วข้อที่ 3 เรื่องของความยั่งยืน ความยั่งยืนที่เกิดขึ้นก็มีทั้งด้านเศรษฐกิจสังคมและก็สุขภาพครับทำให้ผู้ปลูกมะระขี้นก ของเราเนี่ยครับ มีรายรับที่สม่ำเสมอที่ดีขึ้น สามารถที่จะอยู่กับบ้านได้ ความอบอุ่นในครอบครัวเกิดขึ้น แล้ว คนที่ดื่มผลิตภัณฑ์ของเราก็จะมีสุขภาพที่ดีนะครับ ผลตอบรับก็คือจาก feedback ของคนที่ได้ดื่มนะครับ แล้วก็รายงานผลผ่านโปรแกรม Daily Dose แล้วก็เรื่องของ Line Official มาให้เราครับ ยิ่งทำให้มั่นใจว่า ผู้ที่ดื่ม สามารถที่จะ ลดน้ำตาลลงได้จริงจากกลุ่มเสี่ยงนะครับ หรือว่าลดความดันลงได้จริงๆ แล้วก็เกิดการบอกต่อของผลิตภัณฑ์ หลายคนก็ได้มาขอเป็น dealer ผู้จัดจำหน่ายต่อหลังจากที่ได้ดื่มไปแล้วนะครับ เราเติบโตขึ้นแน่นอนครับ จากความมั่นใจในผลิตภัณฑ์ของเราที่มีมากขึ้นด้วยคุณภาพที่ดีขึ้น ด้วยต้นทุนที่ลดลง ดังนั้นเนี่ย การจะต่อรองในเรื่องของราคาเรื่องของการส่งออก สามารถทำให้เราทำด้วยความมั่นใจยิ่งขึ้นนะครับ ตอนนี้เราก็กำลังส่งไป register ที่ 2 ประเทศครับ ก็คือประเทศจีนแล้วก็กัมพูชา และก็กำลังจะมีการโรดโชว์ที่ประเทศญี่ปุ่นครับ เป้าหมายตอนนี้เรามุ่งเน้นตลาด digital marketing มากขึ้นเพื่อที่จะนำความรู้ความเข้าใจเรื่องของคุณค่าของผลิตภัณฑ์ของเราให้สู่ประชาชนได้เข้าใจได้มากขึ้นนะครับ โดยผ่านทาง dealer ที่เรากำลังหาเพิ่มเติม และก็ห้างสรรพสินค้าชั้นนำเช่นกันนะครับ อีกเป้าหมายหนึ่งก็คือตลาดในต่างประเทศ เราต้องการ partner ที่จะนำสินค้าเราส่งออกและทำการตลาดในประเทศนั้นๆ โดยการเป็นเจ้าของแบรนด์ร่วม เชื่อว่าทั้งสองเป้าหมายนี้จะทำให้บริษัทมียอดขายเติบโตขึ้นแบบก้าวกระโดดอย่างแน่นอนครับ